สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีมุมมองที่สะท้อนภาพของว่าที่นายกรัฐมนตรี อีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าบุญยอดลั่น คนที่โกหกประวัติตัวเอง เป็นผู้นำประเทศไม่ได้ แล้วตามด้วยเครื่องหมายตกใจ เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายบุญยอดสุขถิ่นไทยซึ่งเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ บุญยอดได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ครับ บอกว่าอย่างนี้ เร็วไปพี่เร็วไปเรียกตัวเองว่าว่าที่นายกรัฐมนตรี เอ็ม โอ ยู ยังเขียนไม่เสร็จขอเวลาอีกห้าวัน นโยบายร้อยวันทำโน่นทำนี่ จะทำเป็นเหรอครับ คนโกหกเนี่ย แม้แต่ประวัติตัวเองยังโกหกแล้วจะเป็นผู้นำประเทศได้ยังไงล่ะครับเป็นไม่ได้ครับ